มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เข้าใจตรงกันนะ เฉลยพระเอกดังทำร้ายผู้หญิง ใช่คนที่ลือกันไหม ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮาหนักมากค่ะ เมื่อคุณชายอดัม หม่อมราชวงศ์ เฉลิมชาตรียุคล โพสต์ฟาดพระเอกช่องดังนะคะ ทำร้ายผู้หญิง บอกว่าอย่าคิดว่าเป็นพระเอกดังของช่องแล้วจะทำร้ายผู้หญิงได้ ถ้าคิดจะทำร้ายจิตใจน้องต่อ ผมจะไม่ปล่อยให้น้องทนกับคุณแล้วนะครับ ล่าสุดนะคะได้เปิดใจผ่านทุบโต๊ะข่าวบอกว่าสภาพจิตใจผู้หญิงคนนั้นแย่ ต้องเรียนตามตรง สภาพจิตใจแย่ อยู่คนเดียวไม่ได้ มีภาวะส่งผลต่อร่างกายที่รุนแรงจริงๆ ไม่พูดชื่อไม่ต้องการทำร้ายช่อง แต่เราเรียนให้รับรู้แล้ว เราควรที่จะป้องกันอะไร เรามีการจับตาอยู่ คนในวงการพูดคุยกันตลอด ทั้งนี้มีรายงานบอกว่าพระเอกดังคนนี้เป็นพระเอกดังสังกัดช่องใหญ่ คนรู้จักทั้งประเทศเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเข้าวัดทำบุญ มองเผินๆเป็นคนดี ไม่ใช่พระเอกปอปลา ไม่ใช่คนที่คิดและลือกันไป แต่ดังใกล้ๆกัน เข้าใจตรงกันนะ เฉลยพระเอกดังทำร้ายผู้หญิง ใช่คนที่ลือกันไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ